เอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง
ตังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสัก สุวายังรัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยังพุทธเสโทปริวัณณเยสุจิงสมาธิมานังอมตังวิไคหลัตถามุทานิพุติงพุญชมานาติติรายถายัมปฏิโกอิ ยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสัพโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันละหุ
วเยอปริมาณังอุทังอโตจะติริยัญจะ
อิเมสัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามัง
โอเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ
ร้อยกรองกล่าวคาถานมัสการ สัพพสารสดุดี พระอรหันต์ ด้วยกมลศรัทธา อภิวัน มุ่งประพันธ์ด้วยมนัส จรัสดำรง เนื่ององค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐนานเนา ท่ามกลางสงฆ์ น้ำพระทัยผ่องผุด วิมุตติตรง พระพุทธองค์เจริญแสงแห่งแรงธรรม พระโกณทัญญา อยู่บูรพาทิต กสปาสถิตอาคเน นานชนำทักษิณ นีสารีบุตร เป็นผู้นำอุบาลี ประจ หรดี
พระโกณฑัญญะทิศบูรพา พระกัสสปะทิศอาคเนย์ พระสารีบุตรทิศทักษิณ พระอุบาลีทิศหรดี พระอานนท์ทิศประจิม
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พระควัมปตีทิศพายัพ พระโมคคัลลาทิศอุดร
ขาปะทังสมาธิยามิ
พระราหุลทิศอีสาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
สมนานันจะทัสสนังกาเทนะธัมมาสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจาริยสัจจานาทัสสนังนิพพานัสสติกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยาสนกัมปติอโศกังวิรจังเขมัง มหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปโย
ทานะปารมี สัมปันโนทานะอุปปารมี สัมปันโนทานะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีล ปารมี สัมปันโนศีล อุปปารมี สัมปันโนศีล ปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมี สัมปันโนเนคขมมะอุปปารมี สัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมี สัมปันโนปัญญาอุปปารมี สัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมี สัมปันโนวิริยะอุปปารมี สัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมี สัมปันโนขันติอุปปารมี สัมปันโนขันติปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมี สัมปันโนสัจจะอุปปารมี สัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไม